โรงพยาบาลวานรนิวาสเป็นโรงพยาบาลชุมชนภายใต้การดูแลของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร นอกเหนือจากการให้บริการด้านสาธารณสุข โรงพยาบาลยังมุ่งเน้นในการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้กับระบบภายในโรงพยาบาล มุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ทั้งนี้ก็เพื่อประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกับระบบต่างๆ ช่วยให้เกิดการประหยัดเวลา ลดขั้นตอนการดำเนินงาน และสร้างประสบการณ์การเข้ารับบริการที่ดีขึ้นให้แก่ประชาชน
สวัสดีครับ ผมนายภูวดล เลิศศรีนะครับ นักวิชาการคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลวานรนิวาสนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือมีผู้มารับบริการค่อนข้างเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราจะมีการจัดทำเซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบของเซิร์ฟเวอร์ Physical นะครับ ซึ่งมันมีความยากลำบากมากนะครับในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นการ Management การ Configuration หรือแม้กระทั่งการจัดซื้อต่างๆ นานานะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดความลำบากค่อนข้างมากเลยนะครับ ในการบริหารจัดการครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพงศ์กองพิธีครับ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ ปฏิบัติการโรงพยาบาลวานรนิวาสครับ จากประสบการณ์การใช้งานของระบบ HCI นะครับ ก่อนที่เราจะมาใช้ระบบก็คือพบปัญหาจากคุณหมอและก็ผู้มารับบริการว่าระบบงานของเราช้าครับ ตอบสนองไม่ทันท่วงทีในตอนเวลาเร่งด่วน
หลังจากที่มี HCI ของ Sangfor เข้ามานะครับ ก็ตอบโจทย์เราทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย ในด้านของ Data นะครับ ในด้านของ Infrastructure แล้วก็ในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องราคานะครับ ผมคิดว่าตอบโจทย์เราได้หมดเลยครับผม เราก็มีการพัฒนาในรูปแบบของ Smart Hospital ที่มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อยอดไปถึงระบบของโรงพยาบาลอัจฉริยะในอนาคตครับที่จะเกิดขึ้น ผมคิดว่า HCI Sangfor เนี่ยสามารถตอบโจทย์เราได้หมดเลยนะครับ ทุก service การบริการครับ
พอเปลี่ยนมาใช้ระบบ HCI แบบเต็มรูปแบบ ก็ทำให้ระบบดีขึ้นครับ ก็คือเสียง feedback ตัวนี้ก็ลดน้อยลง ปัญหาเรื่องคอขวดก็ลดน้อยลงทำให้ระบบ smooth ดีขึ้นครับ ในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการของระบบ ก็ทำให้การใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ เนื่องจากตัว User Interface ของระบบ HCI Sangfor สามารถบริหารจัดการได้ง่าย จุดเด่นของเขาเนาะเลือกก็เรื่องของมีตัว Antivirus ตัว Firewall ที่ติดมาให้ add ขึ้นมาให้อีกใน HCI เพื่อป้องกันระดับอีกระดับหนึ่งของ Ransomware อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการ Backup ข้อมูล มันสามารถ config ได้ว่าเราจะ config เป็นรายวัน ราย week รายชั่วโมงสำหรับผมเนาะการบริหารจัดการระบบครับ มันก็ทำให้เราสามารถไปบริหารจัดการระบบได้ง่ายในที่เดียว โดยที่ไม่ต้องไปเข้าหลาย ๆ เซิร์ฟเวอร์ครับ ก็คือสามารถบริหารจัดการได้ที่เดียวเลย 1 ง่าย 2 สะดวก 3 รวดเร็วครับ ขอบคุณครับ